Sponsor by จี ที Game Store
แต่ว่ารอบนี้ขอแบบพยายาม
อ๋ออันนี้หรือเปล่าคุณนิวที่ให้หานาฬิกาหรือเปล่า
อืมใช่
ใช่ใช่นะ
นี่แหละ
หานาฬิกาสิบอันเปิด
หายังไงอะหานาฬิกา
เอ้า เอ้า
รอบนี้ก็ให้พยายาม
ตอนเป็นผี
อ่ะจะได้
แล้วเหรอ
ที่ต้องหา
นาฬิกามันจะลอยลอยได้หรือไง
มันให้หาอะไรให้หา
หาของก็กดที่
เป็นนาฬิกาก
ดกดที่กดที่ขวามันจะมันจะเป็น item เรือง item เรืองแสงถ้าเกิดกดที่ขวา
เฮ้ยเห็นแล้ว
หาของสิบอย่างหาของสิบอย่างหาให้เจอ
ได้ไงเปล่าอ้าวไม่ใช่โถ่เอ้ย
ถ้าเกิดหมดเวลาก็แพ้นะ
โอ้โห โอ้โห แล้วมึงก็เสือกสปาวด้วยประเด็น
สวัสดีใครอ่ะ
ใครเป็น
คุณกิฟต์สวัสดี
สวัสดีครับ
เอ้าใครไม่เงียบ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
คุณ
กิฟต์อย่างนี้
ก้อน
นาฏกรรม
โอ้เก็บได้แค่ละ
เอ้ยเราเจอของแล้วนี่ไงเราเจอของ
ผมมันหาดูยากนะเนี่ยมันเล็กมากเลย
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องดูดีๆครับผม
เนียนๆมากเลยนะ
เนียนใช่
เฮ้ยเจอละเจอละเจอละ ได้สองละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยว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 
วัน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 ดี
เดี๋ยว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 
เอ้ยทุกคนทุกคนอยากจะบอกว่าหมวกเนี่ยผีล่องหนผีตัวจับ
ของของของผมอะ
อยากจะบอกว่าผีล่องหนกับผีตัวจับคนไม่ได้นะแถมกระโดดได้แค่ครั้งเดียวเหมือนคนเลย
เออ
เออ
ไม่งั้นมันยากไปเพราะเราก็หาของยากเหมือนกัน
ใช่ โดดได้ครั้งเดียวล่องหนไม่ได้ตัวจับไม่ได้
ทำไมเราเรากดจับมอนไม่ได้
เรามันเทพไง
แล้วมอนเห็นเราปะ
คุณหายไปไหนเราไม่รู้ตอนเนี้ย
คือคือโหมดนี้อย่าซ่อนอย่างเดียวให้หาของด้วยไม่งั้นไม่ผ่านนะแจ๊ะ
ไม่งั้นยังไงไม่งั้นก็แพ้
ไม่มีมนุษย์ปีนท่อในโหมดนี้อีกแล้วเข้าใจไหม
แต่แต่จะเป็นมนุษย์ปีนเขาเรียกว่าอะไร
ดูมอนฉันตามดูนายอยู่นะ
เราหาใครไม่ได้เลยอ่ะมันตัวจับไม่ได้อ่ะ
เราเห็นนายเห็นเราปะมอน
จะมีมนุษย์ปีนโคมไฟแทน
มันตัวจับไม่ได้
ไปเลยไปเลย
ไม่ไม่เหลือแล้วกูแม่ง
เจอละ
ย้ายกระโดด
สี่
จะ มอนไม่ไปเอาไปเอานาฬิกาไหม
ฉันว่าฉันว่าหนึ่ง
Gibpuri Gibpuri
ฉันว่าหนึ่งห้องน่าจะมีหนึ่งชิ้นนะ
อืม
ปุริหลังมาแหละจะบอกอะไรให้ฟังไปเลย
เกปุรีจัง
เจอแล้วเจอแล้ว
เกปุรี
ไหน
เป็นผมด้วย
คืนเดียว
เกปุรี
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้อะ
ฮะ กดคลิกซ้ายนะ
เก็บไม่ได้วะ
ย่อๆแล้วกดซ้าย
ย่อด้วยย่อด้วย
สวัสดีครับนั่นใครอ่ะ
เห็นเราปะ
นั่นใครอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะว่าไปมนุษย์ไม่มี
อะไรแดงๆเคี้ยววิ่งไม่ออก
เราวะเนี่ย
เออมนุษย์มันมนุษย์ไม่มีไอ
ไอเตี้ยที่ไหนมาอีกแล้ว
มนุษย์ไม่มี skill หนีด้วยนะ
เฮ้ยกด G ทำอะไรวะเนี่ยกด G ทำอะไรเนี่ย มันเป็นไอสีดำๆอ่ะคืออะไรวะ
คุณกิฟเห็นเราไหมคุณกิฟ
อันนี้กลายเป็นผีธรรมดาที่ทำอะไรได้เนี่ย
คือง่ายๆผีกับคนไม่มี skill เลยตอนนี้
คุณกิฟกิฟอ้าว
สะดุ้งเลย
เออ
อ้าวผีกี่ผ่านไปแล้ว
งานนี้
โอ้
งาน
โหดุ้งแบบ
เฮ้ยรู้สึกว่าก่อนคนที่เป็นผีรู้สึกแค่เดินอย่างเดียวจะจับไม่ได้
แบบ
อ๋อ
ได้เลยเดินเดินหาเพื่อนป่ะแล้วบอกเพื่อนตรงนี้ตรงนี้
เอ๊ะแปลกจัง ดูสัญญาณแล้วนะแต่ทำไมมัน
เหมือนอ๋อเหมือนมันเหมือนตรวจจับไม่ได้ต้องต้องรู้เอาเองมั้งประมาณนั้น
อี
อ่าใช่
แต่ผมตัวจับได้นะรู้สึกเท่านี้
อ้าวเหรอ
ผมมาตรวจได้อยู่ตอนคุณครูมา
อุ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
ตกใจ
โอ้ยนั่นไงตัวจับได้เต็มเต็มเลยนั่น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 
เนี่ย อ๋อเหมือนมีจุดอะไรขึ้นมาด้วยแหละ
อุ้ย เอ๊ะทำไมฆ่าคนไม่ได้อะ
จุดมันคือจุดอะไรวะ วงวงวง
ฆ่าคนไม่ได้เหรอ
รู้สึกว่าคน
ข้ามไม่ได้เนี่ย
รู้สึกว่าจะให้แค่หัวหน้าจัดการอย่างเดียวเนี่ยหน้าบริวาร
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าล่าได้ก็โหดมากอะ
ได้ได้นี่แม่งคงตายซาก
อ๋อรู้แล้วผีมี skill แค่ skill เดียวคือ skill แบบ มันจะวางแบบไอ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 อะไรวะเรียกว่าอะไรไอชั่วร้ายอ่ะวางไว้ตรงนั้นถ้าเกิดมีคนผ่านไปมีเสียงวึ้งเมื่อกี้
อ๋อ
หูแทบแตก
เอ็ม
โอ้
นี่เราต้องเดินทำอะไรเนี่ยเรายังหาใครไม่เจอเลย
เราก็ยังเดินหาใครไม่เจอ
คือมันเหลือคนเดียวตอนเนี้ย
เหลือคนเดียว
เดี๋ยวใครอะ
เดี๋ยวตู่
โซละ
หาของที่โซล่า
เอ้า
หาแล้ว
เมื่อกี้เจอโซล่าเราเดินตามโซล่าอยู่อะแต่เรากดอะไรโซล่าไม่ได้เลย
หาแล้วแต่ว่ามันหาไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ ใครแม่งลอยขึ้นหลังคามา
ไม่
แถมวิ่งไม่ออกด้วยแบบเวอร์ชันรู้สึกว่าคนเนี่ย stamina
วิ่งวิ่งยากมากใช่ energy มันลดเร็วมากเลย
ไม่ ความรู้สึกมันผีอ่ะ
ตอนนี้ไดยินเสียงแปะๆรู้เลยว่าใครตามอยู่
สแตน
โซลา โซลา
เขาอยู่ที่ไหนกันนะทำไมเรามองไม่
เวลาเราดักหน้านายนะ
เอาว่ะบอกกันอย่างนี้เลยโคตรใจ
เออ
อุ้ย
เออ
เสียงใครกรีดวะ
โอ้ยโอ้โห
อ๋อแล้วมันจะขึ้นจุดนี่ไงถ้าเกิดโดนไอ้นั่นน่ะเรียบร้อย
ใช่
อ๋อเรียบร้อย
โอ้
โอ้
ละนายมันน่าเศร้า
นี่นี่เอง
ต่อไปตาใคร
โอ้ย แต่รู้สึกมันฉันหาเยอะสุดในของเนี่ย
เออ
ต่อไปตาใคร โอ้โหใครเป็นวะ
โอ้โอ
ใครเป็นวะ
มึงกรีด
กันว่ะ
งานเนี่ยขอเน้นหาของอย่างเดียว มีเน้นหลบอะ
คือเมื่อกี้หาพี่กิ๊ฟมาพี่กิ๊ฟหันหลังให้ผมแล้วก็แบบเจ๊เอ๋
เออแม่คือแบบคือไม่คิดคือพี่พี่ก็ดูสัญญาณอยู่นะไม่เห็นขึ้นเลย
เออนี่
คือพี่กดเดินไปดูสัญญาณไปด้วยอ่ะไม่ขึ้น
เออนี่เรื่อง
อ๋อ
พี่ก็เลยไม่ได้นี่ไง
เออนี่อีกเรื่องหนึ่งพออยู่ใกล้ๆของอ่ะของมันจะเป็นนาฬิกาใช่ไหมมันจะมีเสียงติ๊กตอกแบบค่อนข้างดังมากถ้าอยู่ใกล้อ่ะ
อุ้ย
อ่าฮะ
ตอกด้วยเหรอ
เรา เราอยู่รวมกันดีกว่านะเราว่า
ตอก ตอกเลยอ่ะ
ลงกันจะตายพร้อมกันไหม
เฮ้ยตายตายยังไงผีก็จับได้แค่ตัวเดียว อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นของของของเออ
ใจเย็น ใจเย็นเจ้าผีจีน
จะผีจีนว่ะ
ปาจะเสียนฉันว่าผีเด็กนะ
จริง
ตอนนั้นไม่รับมุกเลย
อืม
เอ้ยอ้าวแล้วใครเป็นผีลืมดูอ๋อ
กิฟไง
โซลาโอ้ยจะเยียด
เฮ้ย
อะไรเย็ดไก่
<laughs> มันไม่เห็น
แม่งไม่ได้ดูแบตหมด
ใครบอกตัว
ไอชิบหาย
เฮ้ยเหมือนมันยังตามอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วย
คิมมอนช่วยแม่ดูหน่อยนะลูกนะ
ไม่บอกไม่กล่าวเลยจะบอกออกมาแล้วก็บอกเอ้ยระวังหลังอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าไงว่าใคร
โอเคได้อันนึงแล้วไปไปไป พอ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 
เฮ้ยโอ้โหมีซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย
เจ้าแก้มตุ๋ยรีบวิ่งสิเร็ว เตี้ยแก้มตุ๋ยเร็ว
เกมตุย
เตี้ยแก้มตุ๋ย
เจ๊งแก้มตุย
เดี๋ยวสิ กดทีกดทีดิ
อุ้ยโซล่าหนีโซล่าพี่กิฟอยู่นี่
เวแล้ว
พี่พี่กิฟอยู่นี่เมื่อ
อยู่ไหน
ไหนวะ
กี้แม่
เนาะ
ไปแล้ว
โอ้
ใจเย็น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 
ดูมันซ่อนดิ
โอ้สัตว์เกิด้ขึ้น
โอ
ไหนว่าใจเย็นไงคุณครู
ก่อน stamina หมด stamina หมดมันอยู่ตรงนู้นก่อน
คือพี่ไม่เห็นผมใช่ไหม
สวัสดีครับ
คือแบบคือแบบเป็นการตายที่แบบ
เอาโดน
อ่า
อนาถมาก
อ่า
ตายแบบโดยไม่รู้สาเหตุเลย
เฮ้ย อย่าตายกัน
อะไร
บ่อยๆสิ
วิ่งไม่ออกมันวิ่งไม่
คิดไป
เดี๋ยวจีรีบเดินเดินตามไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเปิดประตูพี่
ดูดิดิเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โซล่าอยู่ไหนวะ พี่กดจีพี่กดพี่พี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีพ่อหนุ่ม
โอ้
นี่นี่พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟ
ได้ไม่ได้
โอ้โห
โหเต็มหลังเดี๋ยว
อะไรอะอะไรเต็มหลังอะโซละ
เต็มหลัง
ไม่ได้แดงๆวะ
แค่นิวคู
โซละ
เห็นเรื่องแดงๆไม่รู้อะ
อะไรแดงก็คือนั่นเป็น
คุณนิวทำอะไรอยู่อะ
skill ของพี่กิฟต์ครับผมเป็นการตรวจจับว่าคนอาจจะผ่าน
คุณนิวทำอะไรอะ
อ่าฮะ
แสดงว่าคนแสดงว่าตรงนั้นมีสีแดงแสดงว่า
แล้วคุณนิวคุณนิวใช่คนที่กระโดดบันไดปะเนี่ย
ฮะ
อ้าว
โอ้ยผมว่าผมเห็นไม่ได้เห็นนะผมรู้สึกว่ามันมีคนเดินอยู่แถวนี้
แสดงว่าถ้าเกิดตรงไหนมีสีแดงแสดงว่าตรงนั้นมีคนกับมีผีครับผม
เออไม่
เฮ้ยเฮ้ยนาฬิกาดังอ่ะ
คุณนิว
เออคุณครับ
อืม
เออ
คุณนิว
โอ้นิวคุงอยู่ไหนล่ะคุณโท
คือ
อยู่แถวแถวห้องสมุดเนี่ยแหละ
คุณไม่เห็นเราใช่ไหมเนี่ยคุณลี
คุณนิวคุณนิวเข้าห้องประตู
คุณลีไม่เห็นผมใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
มหัศจรรย์ไปแล้ว
พี่ไม่เห็นผมใช่ไหมเนี่ย
จังไรมาก
เนี่ยยืนจะเตะหน้าพี่อยู่แล้วเนี่ย
อะไรเหรอคุณนิว
ไม่แต่เราเราเหมือนแกเห็น
กี่คอเนี่ยอะ
อะไรเหรอ
เอ๊ะ
คือไม่เห็นผีอะผมไม่เห็นผีแต่ผมรู้ว่ามันมีผีอยู่ตัวหนึ่ง
มองคุณนิว มีมีผีอะไรหน้าตาเป็น
คือเดินชนอยู่เนี่ยเดินชนแล้วมันรู้สึกได้อะ
คือคนที่ คือคนที่ตายแล้วเนี่ยมันมันจะไม่เห็นมันจะไม่มีใครเห็นแล้วไม่เห็นใครเอ้ย
พี่ครูเนี่ย
ไม่มีใครเห็น
รู้สึก
เห็นแล้วไม่เห็นใคร
ไม่มีใครเห็น
ไม่มี
รู้
ไม่มีใคร
ใครเห็น
รู้สึกผีจะไม่เห็นด้วยใช่ป่ะ
ใช่ผีก็ไม่เห็น
ไม่เห็นด้วยไม่มีเสียงเดินด้วย
เฮ้ยคิมมอนอยู่นี่เอ้ยนิวคุงอยู่นี่
เนี่ยผมยืนอยู่กับพี่เนี่ยพี่ไม่เห็น
คุณนิว
เกาะติดกูจัง
ไม่เห็น
ไอคิวมอนนิวคุงอยู่ไหน
คุณนิว
ไม่รู้
มันติดเนี่ยมันมีคนเดินชนเนี่ย
อีอีนิวคุง
คุณนิว
เฮ้ย
อ๋อนิวคุงอยู่ไหน
คุณนิว
อยู่ห้องห้องที่มันหลบในตู้ได้
คุณนิว
โอ้ยอย่าเดินชนข้าพเจ้าดิ
ห้องที่อะไรนะ
คุณนิ
หลบในตู้ได้
ว
มึงเงียบก่อน
โห
อ่า
อะไรนะ
ห้องที่ที่หลบในตู้ได้อะ
เออเอาเอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ห้องเปียโนห้องเปียโนห้องเปียโน
เอาเอาค้าง
ได้เจ็ดอันละ
ห้องเปียโน
แปะแล้วแปะแล้วแปะแล้ว
ห้องเป็นโนเหรอ
เฮ้ยรีบเร็ว
โอ้คอมโบคอมโบ
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวคุณนิวเขาไปเอาของเนี่ย
ห้องเปียโน
แหมสงสาร newzkung จังเลยว่าจะฆ่า newzkung ดีไหมนะ
มอง
อืมทำไมฆ่าได้
อย่าเก็บไว้เลย
ใครปิดประตูให้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีขาหักชอบ
ไอ้ประตูเปิดปิดเองได้ปาฏิหาริย์
อยู่ไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวคุณอยู่ห้องเล่าห้องเล่าห้องเล่า
ต้องเล่าเหรอ
ห้องไหนวะ
ห้อง
ห้องเราห้องไหน
ห้องตรงที่พี่ ห้องห้องที่พี่กิฟต์กระโดดกับคิมมอนแล้วผมล่อโซล่าไปหาไง
ไม่ชนไหนหนาเดียวชนอย่าชนดิวะ
โอ้จำไม่ได้ว่ะ
คุณนิว
เปิดประตูให้เลยขอบคุณมากครับผม
<laughs> เปิดประตูให้
คุณนิ ว
แสดงแสดงว่าคนตายหรือเลือกเลือกที่อยู่ฝ่ายไหนก็ได้เนี่ยเออเราอยู่ฝ่ายดูคุ้งดีกว่า
เฮ้ยประตูเปิดปิดเองได้
อ่านี่คือ
กูก็หลอนตัวเองกันเนี่ยหลอนผีหลอนเองเนี่ย
เอ้ย คิวมอนปิดประตูอันหลังไว้ยังไง
อ๋อ คือง่ายๆ
แล้วฉันจะหลงทางแล้วนะเนี่ย
คือ คือทุกคนที่ตายไปจะเป็นผีเอยไปเป็นวิญญาณแต่แต่ไอไอไอพี่กิฟต์อาจจะเป็นสัมภเวสี
เพียงแค่คนแค่คนฆ่า
เอาเวสี
สัมภเวสี
เออ
แกมันแค่สัมภเวสี
เออเจอคุณนิวแล้ว
เดี๋ยวนะคุณครู
อะ
โซล่าไหนหา newzkung ให้เราหน่อยดิ
อ้าวเดี๋ยว
คุณนิวตอนนี้คุณนิวอยู่
ใช้งานเราเฉย
อยู่ตรงแถวอ่าห้องสมุดมีแม่เหล็กกระแสไฟฟ้าเนี่ย
ฮะ
อย่างคน
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
อย่างคุณนิววะเออ
อ่ะพี่เปิดให้เปิดให้ไปไปไป
ขอบคุณ ขอบคุณไม่ต้องเปิดให้
พลังงาน ตามเป็นพลังงาน
นั่นเหรอ
ดีอะไรได้บ้างวะ
แม่งอีกสองอันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
เอ้าทำไมประตูเปิดเองวะทั้งที่กูปิดให้แล้ว
อย่ามาชนกูดิ
เดินตามเดินตามเดินตาม
แย่งกันเปิดไง
เดี๋ยว
เออแต่
คุณนิวอย่าได้
ไม่ต้องแย่งกันไม่
นี่คือผีกี่
กลัว
ต้องแย่งกันอีกอันเดียว
ตัวรวมอยู่กับพี่นิวเนี่ยถามจริง
เออใช่ใช่เออใช่รู้สึกว่าผีที่พี่กิฟเป็นอ่ะมันจะไม่เห็นตัวใช่ไหมมันจะเห็นเป็นไอสีแดงๆใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
อ๋อมีหน้าพี่สะดุ้งก่อนเลย
อืม
นิวไม่ต้องหันมาพี่ผมอยู่กับพี่นี่แหละ
คุณนิวอย่าได้กลัวอย่าได้กลัว
ไม่ได้น้ำมึง อุ้ย
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่ง
เรียบร้อยจุด
เผ็ดเลยเผ็ดเลย
นี้
หนีดิพี่นิวหนีพี่นิวหนีดีหนีหนีเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาเห็นจุดแล้วไปไปไป
ติดมันติด
อ้าวแล้วทำไมไปอยู่ข้างนิวคุงกันหมดวะ
โดดโดดโดด โดดลงโดดลงโดดลงเอาเราเป็นคนเราเป็นอดีตมนุษย์เหมือนกัน
ใช่เราไม่เรายังไม่โดนควบคุมจิตใจ
อดีต เออ
ยังคิดได้
แต่เดี๋ยวต่อแปะต่อแปะมันอยู่แถวนี้นะเนี่ย
เฮ้ยพี่ข้างหน้าพี่นะพี่พี่ข้างหน้าพี่นิว
คือมันเดินไม่ได้มันวิ่งไม่ได้เดี๋ยว
มันวิ่งไม่ได้
พี่นิวซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ข้างนิวคุงออกนะ
ซ้ายเข้า
คุณนิวคุณนิว
คือผมเชื่ออยู่เดี๋ยวตู้หนังสือ
คุณนิว คุณนิว
หาดูแล้วตู้หนังสือ
เก็บก่อน
อุ้ย
ระวังระวังนะคุณนิวระวัง
ใครมันดันกูวะ ผีตัวไหนมันดัน
ลูกกูเดินนำหน้าเนี่ยกูเดินอยู่ติดพี่นิวเลยเนี่ย
ผีตัวไหนมันดันกูวะ
เอ๊ะถ้า newzkung หาไม่เจอแล้วก็ newzkung ก็แพ้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
คุณนิ
อยู่ไหนวะ
ทำไมพี่นิวเขาโดดได้วะ
ว
อยู่ไหนวะ
ไอ้เขาเหยียบหัวใครวะ
พี่เปิดเปิดพี่ไปแล้วพี่
ไปเร็วเร็วไปไปไปต้อนรับต้อนรับปิด
แม่งหาไม่เจออะ
ปิดให้เอาปิดเอาพี่ปิดดิ
เออ
เฮ้ยเก้าแปด
ไม่หาเจอแค่เก้าอันน่ะ
เฮ้ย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 เอาอะ
เอ้ยตรงนั้นหรือเปล่า
หายากนะ
ตรงห้องสมุดป่ะตรงที่โซระตอนที่เราเห็นรอบแรกอะใช่ป่ะ
ไม่รู้เนี่ย
หรือเปล่า
แตกแตกเออ
จบและจบและ
ตายหมด
ไม่หายากมาก
รอบ
ชนะอีก
นอ
สุดท้าย รอบสุดท้าย
เราสุดท้ายจะ ด้วยนะ
อ๋อ
เนี่ย
อินดี้มาก
เนี่ยจะ
สามรอบ
อ๋อเนี่ยรอบนี้ที่ทุกคนปกติจะขึ้นเป็น ghost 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 อันนี้เป็น dead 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 dead
อัน นี้เป็นเดทเดท
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใครเป็นวะ
อ๋อ
หาให้เจอให้ได้
ใครวะ
ตาใครวะ
ผมเริ่มรู้จุดแล้ว
ละ
โซระเป็น
โซล่าเป็นผี
แล้วมันจะเล่นยังไงกันล่ะเนี่ย
โซล่าเป็นผี
ถ้าเกิดสมมุติโซล่าเป็นผีเราจะไม่เข้าข้างโซล่าเว้ยเราจะอยู่ด้วยกันเราเป็นมนุษย์
สงสารโซล่า
เราเป็นกลุ่มคนที่รักกัน
กลุ่มคนที่รักกันนะนะ
เอ้ยกูอยาก
แต่มีหน้าแม่งดีดโคตรช้าเลย
ตัวปล่อยปล่อยให้ชนะไปดีไหม
ดีดโคตรช้าเออจริงมันมันหมดเร็วแต่ดีดโคตรช้าเลย
ไม่หรอก เออ
อุ้ยเฮียตกใจ
อุ้ยเฮีย
อ๋อ ของมันจะของมันจะสุ่มตอนผี spawn
อ่าฮะ
เมื่อกี้ตอนตอนที่ ตอนที่คุณครูเดินไปตรงโต๊ะนั้นอ่ะมันไม่มีของแต่พอ
ใช่ใช่ใช่อยู่ก็ปุดขึ้นมา
เออปุดออกมาเว้ย เอ้ยของมันสุ่มจริงด้วยว่ะปกติตรงนี้จะมีของ
ใช่ไม่ได้อยู่ที่ที่เดิมหรอกที่เดิมว่า เขาก็รู้หลักหมดเลย
แม่งน่า
เออดีดีดีระบบดีระบบดีคุณครูถอยไปดิ
กำลังเดินอยู่ไม่ว่าง
เฮ้ยพวกคุณไม่รอผมเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแม่งมีเก้าอี้ขยับเองเฮ้ย กีบคือมันยืนได้ไงพี่ประเด็น
ตอนนี้กำลังใช้สมาธิ
เอาเหรอ
<laughs> ชิบหาย แม่งขาดทำไมวะ
ก็นึกว่ามันขาดไม่เดินมาข้างหลังพี่กิฟคือมันยืนได้ไง
ดูกอง
ฮะ
แล้วก็ขาด
ตรงนี้มันไม่มีก็แสดงว่าต้องไปทางนี้ป่ะ
ขาด
เกมบ้านสวัสดี
บางทีมันอยู่ในไหได้นะ ลองโดดสูงๆอยู่เออโดดสูงๆดูบนไหอ่ะผมเคยเจอแล้ว
อ๋อมีอยู่ในไหด้วยเหรอ
ว่าเมื่อกี้ทำไมพี่นิวโดดจัง
เฮ้ยผีอยู่ทางนี้ผีอยู่ทางนี้
ไอ้เหี้ยหลังมาหลังมาวิ่งดีเร็วเร็ว
ผมแนะนำให้มองมุมสูงเข้าไปนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็มองอุ้ยอ้าย
ผีไปไปไปหนูคงไปไป
ผีไปไปผีมาผีมา
<laughs>
ตู้ปิดตู้
ตอนนี้ไม่มีเลยหาไม่เจอ
รอบนี้หายากว่ะ
ตอนนี้หายากจริง ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
คือไม่รู้ว่าของมันเป็นแบบไหนไงคือตายหาตลอด
สี สีฟ้าฟ้ากลมๆ
เป็น
แบน
มันจะเป็นแสงๆอ่ะ
มันสร้อยมันสร้อยสร้อย เฮ้ยเห็นแล้ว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 เราเห็นแล้ว
อ๋อมันจะมีเสียงแล้วนี่ว่าวึ้งวึ้งเนี่ย
ๆอุ้ย
คุณดูสวัสดีครับระวังด้วยตรงแถวนี้มีสัญญาณวิญญาณอยู่
สวัสดีแถวนี้มีรู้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 
อุ้ย
ได้อย่างละ
โอ้
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยช็อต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 
เกิดอะไรขึ้นคุณนิวเกิดอะไรขึ้น
โอ้เห็นพลังงานสีแดงเห็นแต่วิ่งไม่ได้ เห็นแต่วิ่งไม่ได้
เออฮะ
เฮ้ยมันมาแล้วพี่บอลมาแล้ว
อ่าฮะ
พี่บอล
เฮ้ยมีของ
พี่บอล
มีของไอ้ก้อน
กู กูวิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 
ใจเย็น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 
ไปแล้วก่อนขอบคุณที่สละชีวิตเพื่อชาติเว้ย
ไม่ ไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ย อ๋อรู้สึกว่าไอไอ skill ของผีถ้าเกิดเข้าไปใกล้มันจะทำให้ติด slow ด้วยนี่
ใช่กูติดสโลอยู่เนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้ผมติด slow เลย
แม่งเอ้ย
ไอ้บ้าประตูด้วย
ขยับไป แม่งโคตรเลย
กำลังเดินเดินเดิน
โอ้วิ่งวิ่งอ้ายวิ่งไม่ทันน่ะ
เกินไปแล้ว
โคตรเหนื่อยเลยวิ่งหนีมัน เชอะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เฮ้ย เฮ้ยเจอของเจอของเจอของผมเจอของคุณครูคุณครูจำห้องเดิมได้ไหมจำห้องเดิมได้ไหมตรงที่เจอผมอะ
เออเออทำไมทำไม
มันมีใต้ใต้เตียง
ใต้เตียงเหรอ
ไอ้ใต้โซฟาใต้โซฟา
โอเคโอเค
เอาจริงมันไม่ต้องบอกก็ได้ <laughs> มันหยิบไปเลยก็ได้
เอาหยิบไปเลยได้เหรอ
หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
เออมันบอกไม่ต้อง
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีสัญญาณสวยงาม
เอ้ยเดี๋ยวนายเออเดี๋ยวลืมไปก่อน
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย ตกใจ
เอาเอากำกำ
หายแล้วกู skill ผีมันทำให้กูวิ่งไม่ไป
เออ
อยู่ไหนอะคุณครูอยู่ไหน
นี่เราเราหนีจากแถวนี้แล้ว
เรากำลังหาทางอยู่แป๊บหนึ่งวะเนี่ย
เสียงอะไรเนี่ยแม่งตุบตับตุบตับตุบตับเต็มไปหมดเลย
อืมนี่ใครเดินอยู่อ่ะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยใครแม่งอีกแล้ว
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
อ่า
เร็วห้อง
อ่ะ
สวัส
เข้าห้องเลยพี่เข้าห้องใ
อ่ะ
สวัสดีคุณครูสวัสดี
ต้เตียงใต้ใต้โซฟาข้างหน้าใต้
อ่ะ
คุณครู
อ่ะอ่ะ
โซฟาข้างหน้า ใต้โซฟาข้างหน้ามีโซฟาข้างหน้า
สวัสดีคุณครู
นี่พี่กิ๊ฟหันหลังมาโซฟาข้างหน้า
อ้าวพี่เหรอ
เออพี่อ่ะ <laughs> โซฟา
คุณครูทำอะไรอยู่เหรอข้างล่างอ่ะ
โซฟาโซฟา
คุณครูวิ่งเล่นอยู่เหรอ
โอเคโอเคละ
อุ้ยคุณนิวทำอะไรอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คุณนิวไม่คุณจะเอาคืนผมสินะ
เดี๋ยวสวัสดี
รายการมากคุณนิวอ่าอย่าดึงผมแน่
ไม่ได้ดึงก็เดินชนเฉยๆเดินขวางเฉย
มองคุณนิวได้ตีตูดเด็กดื้อ
เขา
จ
เขาอยู่ตรงไหนกันนะ
คุณนิวไป
Gibpuri อยู่ตรงไหนกันนะ
ผมเห็นพี่คุณพี่
คุณครูอยู่เนี่ยคุณครูอยู่ทางเดิน ในห้องแต่สวยงาม
อ้าวบอกเต็มที่เลยพี่
มองคุณนิว
ได้ครับ
<laughs> ไม่รู้เราอยู่ไหน อยู่บนหัวครูแล้วตอนเนี้ย You spin my head right round
เหตุ ไล่ลาวไล่ลาวเดสปินมีลาวเดสโฮลาว
มั่วชิบหาย
โอ้ยจะปิดประตูหาพี่
ำผีก่อกวน
อยู่ไหน อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ทะเลาะกันเองได้ด้วยวะ
เดี๋ยวหาของให้เดี๋ยวหาของให้
เอา
เจ้าพวกมนุษย์
ทุก
เราจะตามไปก่อกวนเจ้า
เจ้า พวกมนุษย์ เจ้าพวกมนุษย์
เราจะตามไปก่อกวนเจ้าไม่ให้เจ้าได้ไปไหน
คุณครู อันหลังหน่อยสิคุณครู
แป๊บนึงนะหาของอ่ะ
พี่นิวที่สายก่อกวนเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ย
ครู
เฮ้ย
แก
รอเลย
คราวนี้ของ
นแกน
คุณครู
หายากว่ะ
ไอ้เหี้ยประตูปิดเปิดปิดเอง
คราวนี้
ระบบออโต้ด้วย
ทำไมคราวนี้ของหายากจังวะ
นั่นเด็กของหายากจริง
ก็ติดอะไรวะ
เอ๊
ดูเห็นประตูมันเปิดเอง
สวัสดีคุณครู
ส่วนแล้วนายก็เป็นผีเนี่ยจะตกใจทำไม
สวัสดีคุณครู
เอ้ยอย่าเดินบังดิมองไม่เห็นทาง
<laughs>
เฮ้ยประตูเปิดปิดเองไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาจริงเอาจริงในเมื่อต้องหาของก่อน ก่อนถึงจะชนะคนถึงจะชนะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอาเอาชิบหาย
อ้าวโดนแล้ว
ปล่อย
ชิบหาย
ผีปล่อยเลยก็ได้นะถ้ามันหายากขนาดนี้
โดนแล้ว
ใช่ใช่โซล่าปล่อยเลยปล่อยเลย หาไม่เจอเลยเนี่ยยากมาก
ยังไงก็ต้องตายนะ
อ้าวนี่มันกิฟนี่ว่ะ
ของตรงนี้ คุณครูคุณครูของ
ฮะ
อี
ในห้องในห้องที่คุณครูโดนกระดักเมื่อกี้มี
อ๋อเหรอเออ
อี
เอ้ยไม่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 มีไม่มีไม่มี
เว้ยเลย
มาทำอะไร ตรงแถวนี้
What the fuck อะ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมันกล่องไงผมสับจำสับสนโทษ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 
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรนะ เฮ้ยใครมาเปิดปิดประตูเล่นวะเนี่ย
นิวคุง
ว่างเหรอ
วาง
ว่างเหรอ
ดูทำไม
วาง
อ่า
สวัสดีหมาป่า
ทำไร
สวัสดีหมาป่า
เจอครับเชิญครับ
ทำไรอ่ะ
หมาป่าไปหมาทางหมาป่า
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
เอ้าพี่กิฟ <laughs> เมื่อกี้
อุ้ย
โยกิบาบาอิกาเรเซ
โซนเจอก่อนกิฟ
มาแล
กะดะ
้วฉันหา
กิฟ ข้างหลังนั้นมันข้างหลังนั้นมันใครวะอ๋อคุณครู
อยู่
ตัวละอ่ะฝังทางไม่ไม่ไปโดนพี่กิฟ
คือ
ฉันจะไปหาคุณครู
ไม่โซล่าไม่ต้องมา ไม่ต้องมาหรอกตา
เฮ้ย
ไม่ทันนะมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเวลาเฮ้ย
เวลาชิบหายชิบหาย
โอ้ยไม่ทันไม่ทันแน่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันตาย
ยังไงก็หาของไม่ทันเหมือนกัน
ตายตาย
หาไม่เจอเลยอ่ะ
ตายเอื้อ มีประตูเปิดอัดหน้าก่อนตายเลยนะ
หาไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
คือแบบประตูคือแบบเปิดประตูก่อนจบอะมีใครรู้ใครเปิด
เอาจริงคือ ต้องไล่หรอก
โอเคฮะ
เออ
ไม่ไล่ก็ก็แพ้
นี่ก็ <laughs> คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ
เลิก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 
บ๊ายบาย
ยังไง บาย